อ่าสวัสดีครับพบกับผมซันนกรง channel นะครับผม วันนี้ก็จะมาทำคลิปให้น้อง เอฟ ซี พันเทคนหนึ่งนะครับผม อ่าน้องบอกว่าเออ พี่โดน โดนอ่าซื้อนกมาก็โดนหลอกทุกครั้งนะครับผมซื้อนกมาก็เพลงเสียนะ ซื้อนกมานกไม่สู้บ้างนะครับผมอ่า วันนี้ก็มาทำในหัวข้อ ซื้อนกยังไงไม่ให้โดนหลอกนะครับผมพูดง่ายๆก็คือไม่ให้โดนเหลี่ยมของพ่อค้านะครับผมอืม คือคนขายเขาก็อยากจะขายอยู่แล้วนะครับผมเขาจะไม่บอกข้อเสียแล้วนะครับผม เขาจะบอกแต่ข้อดี ข้อดีก็เก่ง คือดีทุกอย่างนะเลขซื้อก็จะดีทุกอย่างนะครับผมแต่หลังซื้อมันไม่ใช่นะครับผม อืม วันนี้ก็จะมาพูดถึงเรื่องนี้นะครับผมเรื่องการซื้อนกยังไงให้รู้ถึงข้อดีข้อเสีย อ่าเรามาฟังกันนะครับผม คลิปนี้ผมก็มาทำให้น้อง เอฟ ซี ท่านหนึ่งนะครับผม อ่าจากบึงกาฬนะอ่าที่คอมเมนต์บ่อยๆนะครับผม คือคลิปนี้พี่ก็มาทำมาแล้วนะครับผม อ่า ขั้นแรกเลยนะครับผมส่วนมากเลยนะครับผมที่เราจะเสียเปรียบหรือว่าเสียรู้นะ อ่า คือผมก็โดนนะเมื่อก่อนผมก็โดนบ่อยนะครับผมคือเราจะจบนกทางฟีดนะครับผม ก็คือเราจะตัดสินแค่ทางคลิปใช่ไหมครับผม คือเราเห็นแล้วว่ามันร้องเป็นชุดเป็นชุดอ่าเบิ้ลมั่งเราชอบบ้าง แต่ทำไมพอมาที่บ้านเรามันไม่เหมือนในคลิปนะครับผม คือ ในคลิปเขารีดศักยภาพที่ดีที่สุดของนกแล้วนะครับผม ไม่นั้นเพื่อนๆลองจับดูนะครับผมว่า เขาจะอัดเฉพาะช่วงที่มันร้องเร็วปุ๊บปุ๊บนิดเดียวนั้นนะครับผมคือนกถ้าเราซื้อจริงๆเราต้องซื้อที่ร้องเหนียวนะครับผม อ่าแล้วจะหมดปัญหาที่บอกว่า อ่า ทำไมขันเพื่อนมันร้องเยอะขันเองไม่ร้องแสดงว่าให้เราตีไปเลยนะครับว่าเราหานกที่ว่าไม่เหนียว นั่นคือเราได้นกมาไม่เหนียวนะครับผมถ้านกมันเหนียวขันเพื่อนร้องยังไงขันตัวเองก็ต้องร้องครับผม อ่าให้ตีอยู่ได้เลยนะครับผม แล้ววันนี้จะมาบอก อ่า ให้รู้ทันนะครับผมเวลาเราไปซื้อนกใช่ไหมเราซื้อนกกับเขาคนขายใช่ไหมครับผม อ่าเราซื้อทางคลิปมันร้องดีนะครับผมมีหลายซิกเลยนะครับที่เคยบอกไป เอาตัวเมียไว้หลังนะครับตัวผู้มันเห็นมันก็ร้องเยอะนะครับผม อ่านี่ก็อย่างหนึ่งแล้วก็อีกอย่างหนึ่งเขาเลือกถ่ายเฉพาะจุดที่ว่าร้องดีร้องเร็วนะครับผมแล้วก็ช่วงที่ไม่ร้องเขาก็ไม่ถ่ายใช่ไหมครับผมเพราะมันจะนับเป็นนก นกที่ว่าร้องไม่ที อ่าฉะนั้นเราซื้อมาก็ไม่ตรงปกนะครับผม แล้วเราก็จะมีปัญหากันได้นะครับผมในฟีดนี่คือเขามีปัญหากันบ่อยนะ อ่าน้องถามมาก็เป็นคำถามที่ดีนะครับผม อ่าน้องบอกว่าให้ทำคลิปแนวนี้นะก็คือน้อง ซื้อนกมาแล้วก็ได้เพลงเสียมานะครับผม คือในคลิปเขาก็ไม่ถ่ายเพลงเสียมาถูกต้องไหมครับอันนี้ถูกอยู่แล้วนะครับผมคือ ไม่มีใครบอกบางทีเขาก็เก็บเขาก็หยบเขาก็คิดว่าเออส่งไป เพื่อนๆอาจดูไม่รู้แต่เขาไม่รู้นะครับผมว่าตอนนี้มันมีอินเทอร์เน็ตนะครับผมก็ศึกษากันได้นะ คือก็สามารถศึกษาทางอินเทอร์เน็ตตอนนี้คือเซียนมือใหม่ก็ไล่ทันมือเก่าไม่ยากแล้วนะครับผม แต่ว่ามือใหม่ก็ต้องเปิด เปิดรับฟังนะครับผม คือเราอย่าทำน้ำทำตัวน้ำเต็มแก้ว เพราะถ้าน้ำเต็มแก้วใส่ยังไงก็ไม่เต็มเลยนะครับผม อ่าถ้าเรารับฟังข่าวสารอยู่ยังไงเราก็สู้ก็ได้ครับผม แต่ว่าคนสมัยนี้เขาไม่จำเป็นต้องไปแข่งไปอะไรนะครับผมเขาเลี้ยงฟังที่บ้านมีความสุขเยอะแยะนะครับผม คนที่ผมรู้จักไม่ไปแข่งก็เยอะแยะนะครับผม เขามีสักตัวหนึ่งร้องแม่บทหนักๆหรือว่าร้อง ลากหวายเพราะๆหรือว่า ตอนนี้ก็ฮิตมากก็คือเวียดนามเพลงยาวๆก็เยอะ บางคนเขาหิ้วไปกินน้ำชาตอนนั้นก็ก็มีความสุขนะครับไม่ต้องไปแข่ง โอ้ลิกลิกลิกเลยนะครับผมตอนนี้ ตัวนี้คือลูกนกเวียดนามนะครับผม จำมาเกือบปีแล้วนะครับผมเพิ่งเห็นลิกนี่นะครับผม อ่า เรื่องนี้ก็ฝากไว้ให้เพื่อนๆคิดนะครับผม ว่าถ้าจะซื้อเราก็ หนึ่งวิเคราะห์เลยนะครับผมหาที่ใกล้นะครับผม เพื่อนๆอยู่จังหวัดไหนเพื่อนๆต้องหานกจังหวัดนั้น ยอมเสียเวลาหนึ่งวันนะครับผมหรือลางานหรือว่าวันหยุด ไปดูไปนั่งเฝ้าสักวันหนึ่งเลยนะครับผม ให้มันรู้ดีว่าอาการเสียมันจะไม่ออกเลยใช่ไหม อย่างเช่นเราไม่ชอบนกตีลังกาเราก็ไม่ยืนดูถ้ามันตีลังกาเราก็ไม่เอานะครับผม แต่ถ้าว่าตีลังกาแต่มันร้องถูกใจเราเอาวันนี้ก็ อืมกำไรเรานะ แต่ถ้าเราลอกเอ้ยเราเลือกแล้วสวยด้วยเลยร้องเก่งด้วยมันก็เป็นกำไรถูกต้องไหมครับผม นกบางตัวมันก็ต้องรอขนนะครับผมขนไม่เต็มมันก็ไม่เล่น แล้วก็ที่สำคัญนะถ้าเราไปเลือกใช่ไหม อ่า พูดกันง่ายๆเลยนะครับผม นัดไปซื้อไปเจอโดยตรงเถียงกันโดยตรงเลยนะครับผม อ่าอย่างเช่นเราเรานัดไปซื้อนกตัวนี้เลยใช่ไหมครับผม อ่าผมเห็นตกลงซื้อในราคาสามพันใช่ไหมแต่ผมเห็นว่าเออมีตีลังกา เออมีบิดโกผมก็ต่อเขาได้นะครับผมเจอกันเสร็จหรือว่าไม่เอาเลยก็ได้นะครับผม อืมสามพันแบบผมได้ซื้อแค่สองพันนะครับผม ถ้าเรารู้อาการแบบ เอออาการไม่ดีของนกไปเบื้องต้นเราก็สามารถต่อรองราคากับเขาได้จูนให้ราคาที่ลงตัวนะครับผม ในเฟซถามว่ามีคนจริงไหมมันก็มีคนส่งของจริงเยอะนะ แต่ว่าได้เพียงเสียก็เยอะนะเห็นเขาบ่นกันในเฟซเยอะนะครับผม คือจบปัญหาโดยการไปเลือกดีกว่านะครับผม อืม ก็เหมือนที่บอกไปตลอดนะแต่ว่าถ้าเพื่อนไปซื้อนกเข่งเลยใช่ไหม นกเข่งเลยเพื่อนๆก็ไปเลือกบนราวนะครับผม แต่ราคามันอาจจะเล็งนะครับผม บนเฟซแล้วดี มีไม่เกิน ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ หรอกครับ ยี่สิบถึงสามสิบเปอร์เซ็นต์ มันมี แต่ว่า คนไม่เจอหน้ามันก็ส่งยัดๆไปนะครับผม เราไปเลือกดีกว่า ถ้าว่าได้ไม่ดีเราไปดูมาเองแต่ได้กลับมาไม่ดีเราก็ทำใจได้เพราะเราไปดูด้วยตาเราเองนะครับผม อ่าอันนี้ก็ทำคลิปให้น้องนะครับผม อ่าน้องก็คือโดน อาจจะโดนเสียเหลี่ยมมาเยอะ โดนได้เพียงเสียบ้างคลิปร้องไม่ตรงบ้าง และที่หนักที่สุดคือส่งคนละตัวมากันนะครับผม นกกรงหัวจุกมันก็คล้ายๆนะครับผม อ่า ก็ลองฝากไปดูนะครับผม อืมตอนนี้เวียดนามผมก็เริ่มหัดลิกเลยนะครับผม อ่าก็ใช้วิธีที่ผมเคยบอกไปนะครับผม อ่าวิธีก็เอานกมาให้กดทุกวันทุกวันทุกวันเหมือนที่เคยเล่าไปแล้วนกมันจะเก่งขึ้นนะครับผม เดี๋ยวว่านกต้องสมบูรณ์ตอนอะไรก่อนนะครับของผมมันเริ่มหัดลิกเลยนะตอนนี้ อ่านกชุดเก่งชุดก่อนก็คือขายไปหมดแล้วนะ ชุดนี้ก็คือปั้นชุดใหม่ขึ้นมาอีกนะครับผม อืม ตอนนี้คือเวียดนามกำลังมาก็ไปซื้อเก็บไว้นะครับผมซื้อมาเก็บไว้ อ่าให้เพื่อนๆพิจารณากันให้ดีนะครับผมในการซื้อ ผมขอแนะนำให้ไปเจอตัวจริงดีกว่านะครับผมหรือซื้อจังหวัดเดียวกัน อ่า ให้จำมาเลยคำว่าฟลุกซื้อทางคลิปอาจจะได้แค่คลิปนะครับผม สำหรับคลิปนี้ก็ มาตามคลิปให้น้องได้ฟังกันแล้วนะครับผม คือได้ความรู้ยังไงก็คอมเมนต์กันเข้ามาได้นะครับผม สำหรับวันนี้ก็ขอลาไปก่อนสวัสดีครับ